เอาละครับผมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้มาอยู่ในเกม FIFA Online สาม กันนะครับผม อันนี้ก็เป็น ไอ ดี คุณต้อมนะ ชื่อเขาชื่อต้อมนะครับผมคุณต้อมนะ แซด เจ็ด โอ เอ็ม แซด นะครับผม ก็มาเปิดการ์ดนะฮะเปิดการ์ดตำนานกัน อ่า เอ็ม พี Shop นะฮะ จะเห็นว่ามีอยู่แสนนะแสนสองหมื่นนะครับผม อันนี้มันใบละสี่แสนใช่ป่ะแต่ว่า คุณต้อมเขามี เอ็ม พี Shop นะครับผมอยู่สามแสน สามแสนกว่านะครับผม ก็รวมกันแล้วว่าพอดีนะครับผม โอเค การ์ดที่จะเปิดในวันนี้นะครับผมเป็นกองกลางนะครับผมก็กองกลางนี่น่าจะเป็นที่นิยมในการที่จะเปิดกันใช่ป่ะ อ่าผมสังเกตว่า ผมมักจะได้เปิดกองกลางนะ เปิดเคยเปิดได้กุลลิตนะครับผมสองตัว สองตัวแล้วสองตัวติดกันเลย กุลลิตนะครับผม ใบนี้ไม่รู้จะเป็นตัวอะไรนะแต่ก็ กุลลิตตัวแล้วกัน กองกลางนะครับผม โอเค ซื้อเลยนะฮะ ไปครับผม ไป มา กุลลิตอีกไหม ตอนนี้มันมีตัวแรงแพงเหรอ ตอนนี้ราคานักเตะราคานักเตะลดลดเยอะมากเลยนะ แบบแต่ละตัวนี่ลดอย่างเยอะ ไม่เป็นไรกุลลิตมันแพงอยู่ เอาว่ะ ใบเดียวจะเฟี้ยวได้ไหมมาครับผม ลุ้นลุ้น ค่อนข้างตื่นเต้นมา ถ้าได้กุลลิตอีกรอบหนึ่งนี่คือแบบ คือแบบไม่ต้องพูดอะไรแล้วอ่ะเออ ไม่ต้องนับอะไรนะผม ก็ มาครับผม ไปครับ มัน drop เปอร์เซ็นต์ออกปะเนี่ย เอ้ยการ์ดสี่พันบาทนะเว้ย โอ้ drop เปอร์เซ็นต์ออกแล้วพี่แรดโอ้โหเจ๊งหนักบอกเลยถ้าไม่ได้ เอ็ม พี Shop ช่วยชีวิตนี่เจ๊งหนัก ถ้าซื้อราคาเต็มนี่บอกเลยว่าโคตรเจ๊ง โอ้โหพี่แรดได้ไงวะ เฮ้ย แม่งลดเปอร์เซ็นต์ออกเชื่อดิราคาเบอร์ดิเจนมันตกเยอะไง มันก็เลยออกยากตัวแพงชัวร์ โอ้โหเสียใจว่ะ โอเคครับผมก็ขอบคุณมากนะฮะที่รับชมกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะ บ๊ายบาย